ช่อง i n p story นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาประกอบทําคลิปประกรอบเครื่องร้อยสิบไอนะทุกคนอันนี้เป็นรถของลูกค้าผมที่เป็นดีมร้อยสิบไอจะบบล็อกด้วยกันกับเว็บร้อยสิบไอแหละเป็นตัวพวกบล็อกเอสสี่อย่างเงี้ยก่อนที่จะเป็นบล็อกใหม่อ่ะไอบล็อกลูกสี่เจ็ดอ่ะวอนนี้ผมก็จะมาทําคลิปไว้เผื่อลูกค้าจะได้เอาไว้ดูว่าแต่วผมก็เอาไว้เช็คดูด้วยว่าผมประกรอบอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมก็ รถคันนี้ก็จะเป็นมีปัญหาเรื่องข้อดังใช่ไหมข้อดังที่ผมได้ลงคลิปสั้นไปประมาณนั้นส่วนปัญหาข้อดังก็คือมันรถคันนี้มันเหมือนเขาปล่อยโซ่ลรวลิ้นมันยืดใช่ไหมจนเป็นเสียงดังเออเนเสียงดังเสร็จก็ไปตีกับเฟืองปั๊มกลมๆอ่ะที่เป็นฟันเฟืองอ่ะ แต่จนมันรูดพอรูดเสร็จมันก็ไม่ได้มันก็ทํางานปั๊มน้ํามันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมขึ้นไปเลี้ยงพวกข้อพวกจุดหัวบนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นข้อดังอะไรเงี้ยแล้วก็คันนี้ก็มีการขยับไซส์ลูกจนสุดใช้แหละตอนนี้ก็สุดใช้ที่ผมที่ร้านมันมีอ่ะที่ร้านคว้ามันมีลูกมันก็มีรอยเบรกมนทีหนึ่งนี่ก็เดียวพาไปประกอบกันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นของที่ผมเตรียมไว้นะเตรียมไว้ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดเช็คทางเดินน้ํามันของแข็งแล้วก็ฝาฝาคัดเรียบร้อยแหละทางเดินน้ํามันรูคัดไปเลี้ยงข้อเช็คไม่ตันก็ล้างทำความสะอาดหมดทุกส่วนเดี๋ยวส่วนนี้ก็เป็นเสื้อลูกที่ผมขยับไซส์ให้ลูกค้าเพราะว่ามันก็ลูกค้าเขามาลูกก็ ห้าสองจุดสามเราบ้งประมาณนั้นอะ่ะประมาณห้าสองห้าสองจุดสามจุดสี่จุดห้าประมาณนี้แหละของรถคันนี้ทีนี้ผมก็เลยไปคว้านสุดสายของร้านอะ่ะที่ร้านเขามีก็เป็นห้าสองจุดห้าเนาะของคันนี้ลื่นเลยแล้วข้อก็อาจเป็นการของเทนกิก้างเทนกิอัดใหม่ของเทนกิแล้วก็ล้าทงทวามสะอาดทั้งหมดชุดคัดเขาไม่ได้เปลี่ยนนะ ผมว่าูก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนให้เขาประมาณนี้นี่ก็จะเป็นลูกคราประมาณนี้ครับผมก่อนที่ผมจะเอาข้อเหวี่ยงเข้าแข้งผมก็เอาน้ำมันเครื่องหยอดตามลูกปืนหยอดตามเฟืองสตาร์ทเพราะเราจะใช้ไฟในการลนเบ้าข้อเหวี่ยงนะครับแล้วเราก็จะเอาข้อเหวี่ยงประกบเข้าแข็งกันเลย จากที่ผมลนไฟได้ประมาณ2นาที3นาทีผมก็จะเตรียมข้อเหวี่ยงมาเข้ากับแข็งนี่เราก็จะทาน้ำมันเครื่องตามลูกปืนกันผมก็จะเช็คข้อเหวี่ยงว่าลงสุดไหมก็จะคอคอไปรอบๆข้อเหวี่ยง ก็เช็คความลื่นของข้อเหวียนนะครับว่าจะติดขัดตรงไหนไหมแล้ว mm hmm. ผมก็จะเตรียมชุดเกียร์มากบเข้าแข้งก่อนประกบผมก็หย่อนน้ำมันเครื่องตามจุดต่างๆก่อนแล้วก็จะเอาเข้าแข้งกันเลย มเอาเกียร์มาใส่แข้งแล้วผมก็จะลองหมุนเช็คดูว่ามีติดปัญหาตรงไหนไหมหลังจากที่ผมเช็คเกียร์เช็คได้นะครับผมก็จะทำความสะอาดก่อนที่จะประกบแข้งครับเอากาวมาทาแข้งแล้วก็ประกบเข้าได้เลย จะทาผมก็ทำความสะอาดทั้งฝั่งคัดแล้วก็ฝั่งจานไฟนะทากาวผมก็จะทาไม่เยอะบางๆแต่แต่แตจนรอบแข็งครับผม yeah Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here Here I won't I go. Never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off, best friends. I don't really understand myself. I don't really understand. Need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. <laughs> So cold outside, I'm alone. I'm all right. It's so cold outside, I'm alone. ังจากที่เราเอาแคมประกบกันแล้วเราก็จะใส่น็อกก่อนใส่ผมก็จะเรียงน็อกไว้ก่อนว่าเรียงมดูว่ามีตัวไหนยาวกว่าเพื่อนไหมหรือแปลกกว่าเพื่อนแล้วก็จะลองใส่ตามรูด,ดูถ้ามันยาวเกินแล้วก็ย้ายผมก็จะลองใส่ให้ดูว่าถ้ามันไม่ใช่ช่องของมันน็อกมันจะยาวเกินนี่ถ้าช่องมันมันจะต่ำนะเดี๋ยวลองให้ดูเนี่ยนะ จะเป็นประมาณนี้ครับ Feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I will not never let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. To Ooh, even when I'm, I'm feeling, feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, i am going pick a side and I'ma take pride I will decide my fate, and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. planted on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. <laughs> it's so cold. Yeah. I'm alone. I'm all right. It's so cold outside. I'm alone. จากที่เราขันน็อตอัดปอนเราก็จะลองเช็คเกียร์เอาตัวเตะเกียร์เอาดาวมาประกอบแล้วก็เช็คเกียร์ดูว่าเกียร์มีปัญหาอะไรไหมก่อนที่เราจะเอาปากกาไปมาร์กนอ็อตปอนผมอัดไป8ปอปอนนะประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มประกอบชุดคัดกัน yeah i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy Duh, this legacy you gon see what's left of me you gon see success in me you we ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it only They call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey, we ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I. love Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end. No! And physically, studied them religiously. So I don't repeat history. And people won't admit to me they don't want a victory. Bad enough to get a C, they'd rather just go leave it be. And all this journey I've been on since 13. Working hard and learning. Never stopping searching. Yeah, it's burning. And set it on. I'm just cut my book and look at me. When? When check. Wait, lock up ตามด้วยแหวนสปริงใส่เข้าไปแล้วก็แหวนน็อตน็อตสี่เขี้ยวใส่เข้าไปส่วนชุดคัดข้างหลังก็จะมีแหวนตัวหนึ่งแล้วก็น็อตสีเขียวเหมือนกันแต่น็อตสีเขียวชุดทัดหลังจะเล็กกว่าข้างหน้านะครับแล้วก็ยิงอัดเข้าไปเลยผมลืมบอกปอนที่ผมอัดน็อตเบอร์แปดกับเบอร์สิบมันจะอยู่ผมอัดอยู่ประมาณแปดปอนเก้าปอนประมาณนี้คนระับ ุตัวของเครย่า no, okay. ลืมงัดแหวนแชกล็อกน็อตด้วยนะครับ no, right. right. you, so ผมก็เอาเจรารบีมาทาประกินเหมือนกับ เอาน้ำมันไปใส่โอริงกันขาดประมาณนะครับมัน่ทำให้ประเกนขาดยากขึ้น they say กรอบขากดคัดก็เช็คมาร์กให้ตรงกับจุดนะครับแล้วก็ประกอบกันได้เลย เหมือนเดิมครับเรียงน็อตก่อนใส่เข้าแข็งอันนี้เท่ากันก็ใส่ได้เลยคลิปนี้ผมขอแยกทำเป็น2 EP นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ 5ทีแล้วผมเชื่อว่าน่าจะดูกันไม่ค่อยจะจบสักเท่าไหร่แต่ถ้าใครดูจบผมก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครารล้วเจอกัน ep 2ครับประกอบชุดโซ่ลิลนกับชุดหัวบนครับผม